ธาพุทเทพุทโธพุทธังอะระหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ มีความสุขอายุยืนนิพพาน สวัสดีครับ ผมหลวงพี่ต้าจะมาเล่าเรื่องพระธุดงค์เป็นตอนที่หก ห่างหายไปสามวัน วันนี้ผมจะมาเล่าตอนที่หก ใกล้จะถึงฤดูออกพรรษาแล้ว เหลืออีก ยี่สิบวัน ยี่สิบสองวันประมาณนี้ ตอนที่หก ขอบคุณความทุกข์ กินข้าวเสร็จก็เตรียมตัวเดินทางต่อ ที่สุดหนอจะไปหยุดที่ตรงไหน การเดินทางหาที่หยุดอยู่ที่ใจ หยุดภายในหยุดหัวใจไว้ที่ธรรม เริ่มวันนี้รู้สึกดีบอกไม่ถูก เราจะปลูกต้นศรัทธาให้กล้าแข็ง เอากำลังที่มีอยู่ร่วมแรง ไม่กล้าแกร่ง แต่ไม่ถอย ก้าวต่อไป ไม่อิ่มกายแต่อิ่มใจก็เป็นสุข ถึงกายทุกข์แต่ใจสุขก็พอไหว ท่านช่วยเหลือและเกื้อกูลซึ้งน้ำใจ จะเป็นใครเข้ากันได้ด้วยความดี มิใช่ญาติก็เหมือนญาติเหมือนพี่น้อง ความปรองดองด้วยพระธรรมนำสุขศรี อบอุ่นใจที่ได้อยู่หมู่คนดี มาครั้งนี้มิใช่ว่ามาคนเดียว เหมือนโบราณเขาว่าไว้นะครับ ถ้าคบคนดีเราก็จะดีไปด้วย คบคนไม่ดีเราก็จะพลอยไม่ดีไปด้วย ฉะนั้นแล้ว ก็คบคนดีจะดีกว่า จะรู้สึกสบายใจกว่า ความรู้สึกจากแต่ก่อนถึงตอนนี้ จากไม่ดีเมียทิ้งไปไม่แลเหลียว จากเมาเหล้าเศร้าใจอยู่คนเดียว ไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ได้เป็นบุญ เดินทางไกลในทางธรรมนำชีวิต เขียนลิขิตด้วยความดีมีความหวัง เริ่มต้นดีจากก่อนนี้ที่เพพัง เอาความหลังเป็นบทเรียนเพียรต่อไป คิดถึงเมียพ่อแม่ที่แก่เฒ่า จะรักเขามากมายขนาดไหน ถึงวันหนึ่งก็ต้องพรากจากกันไป รักแค่ไหนห่วงแค่ไหน ก็ตายจากกัน บทความนี้จะเศร้าหน่อยนะ ไม่จากเป็นก็จากตาย สุดท้ายก็จากกันอยู่ดี นี่แหละเนาะมนุษย์เรา จากวันนี้ยังไม่ตายยังทุกข์มาก วันตายจากจะทุกข์มากขนาดไหน จากวันนี้และวันนี้ได้เตรียมใจ เมื่อจากไปได้ข้อคิดสัจธรรม ฉะนั้นแล้วเวลาอยู่ด้วยกัน ก็ต้องรักกันนะครับ อายุคนเราก็ที่สุดก็เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือหกสิบ ห้าสิบก็มี สี่สิบก็มี แล้วแต่บุญวาสนาแล้วเนาะ ฉะนั้นแล้วคนเราอยู่ด้วยกันรักกันมากๆครับ พอไม่อยู่ด้วยกันแล้วจะคิดถึงกัน อันนี้หลวงพี่เอ่ยนะ คงเป็นกรรมที่เคยทำแต่ปางก่อน กลับมาย้อนด้วยผลกรรมนำสนอง เคยพรากคู่เขาอยู่สุขน้ำตานอง ก็เลยต้องรับผลกรรมซ้ำตนเอง จะโทษเมียว่าไม่ดีก็ไม่ได้ เราก็ร้ายอารมณ์ร้อนตอนอยู่สอง เขาเคยเตือนเขาขอร้อง น้ำตานอง เมียมัวหมองเรามัวเมาเอาแต่กิน อยู่ก็ทุกข์ จะอยู่ไปทำไมเล่า เมื่อผัวเมาไม่สนเมียเลยเสียของ อยู่ต่อไปมีแต่ช้ำน้ำตานอง เขาก็ต้องจำจากไปใช่อยากลา เราไม่ดีอยากได้ดีนี้ก็ยาก มัวแต่อยาก ไม่ทำดีอย่าไปหา อยากได้ดีต้องทำดีเข้าศรัทธา สมน้ำหน้าเราไม่ดีเมียหนีไป บางคนเราเสียเขาไป ถึงรู้ค่า ไม่รักษาไม่ดูแลทำไฉน เสียของรักจึงรู้ค่ามาจากไกล ต้องทำใจเริ่มต้นใหม่ในทางดี พอคิดได้เข้าใจไม่คิดโกรธ คิดขอโทษและขอบใจ ที่เมียหนี ถ้าไม่งั้นเราไม่รู้อะไรดี มีวันนี้เพราะเมียหนีขอขอบคุณ ทุกอย่างเกิดแล้วค่อยรู้ อะไรประมาณนี้ละ ไม่โดนทิ้งก็ไม่รู้ ว่าชีวิตมันเป็นยังไงเนาะ ไม่กินเหล้าเมาที่สุดก็ไม่รู้ ว่ามันไม่มีค่าเลยขนาดไหน หยุดน้อยใจในชีวิตคิดเสียว่า ยังดีกว่าอีกหลายคนทนไม่ไหว ฆ่าตัวตายฆ่าเมียตายน่าเห็นใจ กามตัณหาพาไปไม่รู้ตัว เรายังดีที่มีบุญพระมาโปรด ได้เห็นโทษด้วยธรรม นำละชั่ว เมื่อเห็นทุกข์ได้เห็นธรรมไม่หมองมัว หยุดความชั่วสร้างความดีมีสุขใจ ไปข้างหน้าจะตั้งใจให้ที่สุด รีบเร่งรุด ทำความดีไม่สงสัย เชื่อในบุญเชื่อในกรรมนำพาไป ปล่อยวางได้ยิ่งสุขใจไม่อาวรณ์ จบไปกับตอนที่หกนะครับ เดี๋ยวตอนที่เจ็ด เดี๋ยวหลวงพี่ว่างหลวงพี่จะมาเล่าให้ฟังอีก ใครที่ฟังจบแล้วก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ